กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมก็ในการปล่อย patch note ล่าสุดของบันพัดในซีซั่นที่ 9 ออกมากันแล้วผมที่จะมีการ spoil ในส่วนของข้อมูลการ buff แล้วก็การ nerf ต่างๆของปืนในซีซั่นที่ 9 นี้ก็มาดูดีกว่าผมว่าภายในซีซั่นที่ 9 จะมีปืนไหนบ้างที่โดน nerf และได้รับในเรื่องของการ buff กันบ้างผมก็มาดูกันเลย เรื่องกันอย่างแรกเลยผมกับธีมของซีซั่นที่ 9 นี้เนี่ยจะตรงเข้ากับช่วงของเทศกาลฮาโลวีนผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวทีมหลักของเราก็จะเด่นในเรื่องของเทศกาลฮาโลวีนเป็นหลักนะ นั่นก็เลยทำให้ในโหมดของ MP ผมจะมีการอัปเดตในส่วนของด่านที่เป็นฮาโลวีนเนี่ยทั้งหมด 2 ด่านด้วยกัน โดยด่านแรกเนี่ยก็จะเป็นด่าน Halloween Standoff ผมที่เป็นด่านที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วผมอันนี้เนี่ยก็จะวนกลับมาให้เราเนี่ยสามารถเล่นกันได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยด่านมาอีกด่านหนึ่งและด่านมาอีกด่านหนึ่งก็ผมก็คือด่าน h o w e Sawmill ผมอันนี้เนี่ยก็คือด่านที่จะมาด้วยอีกเหมือนกันนะผมเป็นด่านใหม่เลยที่จะอัปเดตเข้ามาในซีซั่นที่ 9 นี้ โดยตัวด่านเนี่ยก็จะเป็นด่านที่เป็นแนวธีมกลางคืนอีกเช่นกันนะผม และถัดมากับโหมดใหม่ประจำโหมด MP ในซีซั่นนี้ผมจะเป็นโหมด Drop Zone ในส่วนของรายละเอียดโหมดนี้อันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะผมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงตอนตัวเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชันเต็มนะและของเล่นใหม่ประจำโหมด MP ผมกับ Operator Skill Tech 5 ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะให้เพื่อนเป็นหน่วยทั้งหมด 50 หน่วยด้วยกันนะผม ก็เรียกได้ว่ากดทีเดียวเนี่ยสามารถเพิ่มเกราะได้ทั้งทีมได้ในบริเวณที่การใช้งานของตัวอุปกรณ์เนี่ยอยู่ใกล้ๆนั่นเองนะ ชิ้นถัดมากับอุปกรณ์ utility อุปกรณ์เสริมกับผมกับตัว Flash Drone อันนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับตัวระเบิดแฟลชนะ แต่ว่ามันจะเป็นการปล่อยโดรนเข้าไปแทนนะผมถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมองบริเวณที่เป็นตัวแฟลชโดรนเนี่ยจะเกิดเป็นแฟลชขึ้นมาทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเป็นการชั่วคราว และก็ถัดมากับของเล่นใหม่ในโหมดของ Battle Royale กับคลาส Pumpet นะผมหรือว่าจะเรียกว่าตัว Jet Ship ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเรียกว่าตัว Jet ไอพ่นก็ได้เหมือนกันนะผมโดยความสามารถของคลาสนี้ก็คือ เมื่อเราทำการกดใช้งานเรียก skill เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถกระโดดแล้วก็สามารถโดดตัวเหมือนกับใช้ไอพ่นติดหลังได้เป็นการชั่วคราวในขณะที่ติดไอพ่นเนี่ยเราสามารถใช้ปืนในการยิงใส่ศัตรูได้ด้วยผมในการโดดแต่ละครั้งจำเป็นจะต้องเก็บในส่วนของตัวแต้มพลังงานให้ถึงขีดจำกัด ถ้าเกิดว่ากระโดดนานจนเกินไปเนี่ยแต้มพลังงานจะหมดแล้วเราจะไม่สามารถโดดได้เป็นการชั่วคราวสำหรับ skill ติดตัวของคลาสนี้ผมจะเพิ่มระยะเวลาการโดดของตัวเจ็ตใช้วันนี้ผมแล้วก็เพิ่มในส่วนการโดดจำนวนครั้งให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็ยิ่งอัปเกรดก็ทำให้เราเนี่ยสามารถโดดได้บ่อยขึ้นโดดได้สูงขึ้นกว่าเดิมในการเล่นนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสเลย ที่สามารถสร้างความได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่ต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น ถัดมาในส่วนของอาวุธใหม่ประจำซีซั่นที่ 9 ผมก็ confirm มาแล้วว่าจะมีอาวุธมาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นปืนตระกูลสาย AR ผมกับตัว Swordfish แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นจะเป็นอาวุธรองชิ้นใหม่กับตัว Thumper ก็เรียกได้ว่าทั้ง 2 ชิ้นนี้พี่ดิงก็ทำคลิปรีวิวแบบคร่าวๆไว้แล้วถึงความสามารถในการใช้งานผมก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะ และถัดมากับโหมดซอมบี้ผมที่จะ return กลับมาในซีซั่นที่ 9 นี้พร้อมกับโหมดความยากระดับ Hell ผม และนอกจากนั้นเนี่ยที่จะมีการอัปเดตโหมดซอมบี้เพิ่มเติมแล้วเนี่ยยังมีการปรับปรุงในส่วนของ interface การเล่น gameplay ใหม่หลาย ๆ อย่างอย่างเช่น ภารกิจเพิ่มเติมในโหมดของซอมบี้ให้มีความท้าทายที่มากขึ้นกว่าเดิม ปรับปรุงในส่วนของป้อมปืนบางประเภท ปรับปรุงทำให้ซอมบี้มีความสามารถที่มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในส่วนนี้เขาบอก 2 อย่างก็คือซอมบี้ตัวใหญ่เนี่ยจะมีความสามารถในการทุบพื้นและทำให้ตัวละครของเราเนี่ยกระเด็นได้ และจะมีซอมบี้บางตัวที่มีความสามารถในการทำให้ป้อมปืนของเราเนี่ยติด stun ไม่สามารถยิงได้เป็นการชั่วคราวก็เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มความท้าทายในการลงโหมดซอมบี้แบบ hardcore ให้มากขึ้น และเรื่องถัดมาผมก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วผมกับการปรับสมดุลของตัวเกมทั้งการ buff การ nerf แล้วก็การเปลี่ยนแปลงความสามารถต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นภายในซีซั่นที่ 9 นี้ผมก็หลักๆเนี่ยจะมีในส่วนของแผนภูมิการอัปเดตเนี่ยคร่าวๆตามนี้เลยผมที่มีการปล่อยมาแบบคร่าวๆเลยนะก็สามารถดูได้ตามนี้ในส่วนของรายละเอียดข้างต้น มาเริ่มกันกระบอกแรกเลยผมกับปืนตระกูลสาย AR CR56 AMAX ก็ต้องเรียกได้ว่าในโซนบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ผมแต่ว่าในโซนต่างประเทศเนี่ยเป็นปืนที่นิยมมากๆเลยผม โดยสำหรับการปรับเปลี่ยนในคราวนี้เนี่ยตัวปืนจะโดน nerf ลงทั้งในโหมดของ MP แล้วก็โหมดของ BR โดยการ nerf เนี่ยจะ nerf เฉพาะในส่วนของตัว magazine ที่เป็นตัว M67 เท่านั้นนะผม โดยการ nerf ก็จะมีการปรับช่วงระยะการยิงของตัวปืนเนี่ยจากเริ่มต้นในระยะใกล้ 36 เป็น 30 ระยะกลางจาก 51 เมตร เป็น 42 เมตร แล้วก็ความเสียหายของตัวปืนเนี่ยในกรณีที่ยิงบริเวณแขนจาก 62 จะเหลือเพียงแค่ 48 เท่านั้นนะผม เรียกได้ว่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลมากในการเล่นนะผม โดยเฉพาะคนที่เล่นเป็นปืนสายเคาะเป็นเนี่ย CR56 AMAX เนี่ยมันแรงมากๆเลยผม เพราะฉะนั้นก็โดน nerf ไปในส่วนนี้นะ กระบอกถัดมากับปืน AR M13 ผม โดยใน patch นี้บอกเลยว่า M13 เนี่ยได้รับการ buff มาโคตรโหดนะผม แล้วก็โหดกว่า patch season 8 มาก ๆ เลยผม โดยสำหรับการ buff ตัวปืนแบบดั้งเดิมเนี่ย จะมีการ buff ในส่วนของเพิ่มความเร็วพื้นฐานของตัวปืนจาก 0.6 เป็น 0.65 ทำให้เราเนี่ยถือปืนวิ่งเร็วขึ้น ปรับแอนิเมชันตัวปืนผมจาก reload ประมาณ 3 วินาทีเหลือ 2.5 วินาที ปรับปรุงในส่วนความเร็วของตัวกระสุนแอนิเมชันพื้นฐานจาก 600 เพิ่มเป็น 900 ครับผม นี่แค่ปรับพื้นฐานตัวปืนนี่บอกเลยว่าสามารถยิงสู้กับ SMG ได้แบบชิวๆแล้วนะตอนนี้นะ และนอกจากการ buff ตัวปืนข้างต้นแล้วเนี่ยก็ยังมีการ buff ในส่วนของ item ที่เป็นของแต่งครับผมหลักๆเนี่ยก็จะมีการ buff ในส่วนของตัวลำกล้องปืนตัวรองครับผมให้เพิ่มค่าในส่วนของความแม่นยำให้ดีขึ้นผมโดยเฉพาะความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวอุปกรณ์ ถัดมาตามด้วยในส่วนของตัวซอ magazine ผมจุด300 RTC ทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง 30 ราวแล้วก็ 40 ราว โดยสำหรับเจ้าตัว 30 ราวนี้เนี่ยจะปรับในส่วนของลดผลเสียจาก scope ความเร็วในการเล็งยิง 8%เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ลบ 3%เท่านั้นนะผม โอ้โห เรียกว่าลดเยอะมากๆ และสำหรับตัว 40 ราวผมก็จะปรับในส่วนของความเร็ว Movement Speed ของตัวละครให้ผลเสียเนี่ยลดน้อยลงกว่าเดิมจากลด 2 จะเหลือเพียงแค่ลด 1 ระยะเวลาในการเล็งเนี่ยก็จะลดลงมาอีกเล็กน้อยนะ ก็ต้องเรียกได้ว่าของแต่งส่วนใหญ่นี่ ในซีซั่นนี้นี่ค่อนข้างที่จะเอาใจในส่วนของคนที่ชอบ M13 มากๆเลย เพราะตอนนี้มันก็โหดอยู่แล้วใช่ไหมยิ่ง buff เข้ามาเนี่ยก็ยิ่งโหดขึ้นกว่าเดิมนะ กระบอกถัดมากับปืน KN44 ผมใน patch นี้เนี่ยตัว KN44 ก็ได้รับ buff มาค่อนข้างดีเลยผมและหลักเนี่ยก็จะ buff ในเรื่องของลดอัตราการหดตัวแนวตั้ง แล้วก็แนวนอนของตัวปืนเป็นหลัก รวมถึงมีการเพิ่มปรับในส่วนของ damage ของตัวปืนนะผมจาก damage ที่ปกติยิงแขน 26 ก็จะเพิ่มเป็น 28 บริเวณที่ยิงอกจาก 28 จะเพิ่มเป็น 31 ก็เรียกได้ว่าทำให้ damage ของตัวปืนเนี่ยสามารถยิงได้แรงขึ้นมากกว่าเดิมเพิ่มโอกาสในการปิด job ในการยิงกระสุนด้วย 3-4 นัดด้วยกันนะก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่น่าสนใจใน patch นี้ผมแล้วก็มีการปรับของแต่งเล็กน้อยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลดในส่วนของอัตราแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเป็นหลัก ถัดมากับปืนสาย LMG Chopper อันนี้ก็ได้รับการ buff มาผมโดยการ buff Chopper ก็คือปรับปรุงในส่วนของระยะความเสียหายในการยิงระยะใกล้จาก 10 เมตร ก็เพิ่มเป็นความเสียหายสูงสุดเนี่ยระยะใกล้เป็น 14 เมตรด้วยกันนะผมก็เพิ่มความสามารถในการ burst ศัตรูได้ดีขึ้นในการต่อสู้ระยะประชิดของตัวปืนนะ ถัดมากับ UL 736ครับผม ปืนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้รับทางการ buff แล้วก็การ nerf ในเวลาเดียวกันผม โดยสำหรับการ buff ของตัวปืนก็คือเพิ่มในส่วนความเสียหายของตัวปืนนะผม จากตอนแรกเนี่ยเป็น 25 22 20 19 เพิ่มเป็น 28 24 20 แล้วก็ 19 ทำให้การยิงระยะประชิดเนี่ยตัวปืนจะค่อนข้างมี damage ที่แรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ปรับปรุงในส่วนของความสามารถในการเคลื่อนที่ของตัวปืนนะผม ก็เรียกได้ว่าเป็น 1.04 เพิ่มเป็น 1.06 ทำให้ตัวปืนเนี่ยวิ่งเร็วกว่าเดิมอีกนิดนึงครับผม แต่การ nerf ตัวปืนเนี่ยจะ nerf ในเรื่องของความเร็วในเรื่องของการใช้งานของตัวลูกกระสุน แล้วก็การปรับในส่วนของแต่งอีกเล็กน้อย ถัดมากับ S36 ก็ได้รับการ buff มาเช่นกันผม โดยสำหรับการ buff ของ S36 ก็คือปรับในส่วนของแรงถีบของตัวปืนแบบข้างต้นทำให้เราเนี่ยสามารถคุมแรงถีบของตัวปืนได้ง่ายขึ้นในกรณีที่ยิงแบบต่อเนื่องแล้วก็กดค้าง ก็เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยสามารถคุมปืนได้ดีขึ้นนะ และกระบอกถัดมาผมเป็นหนึ่งในกระบอกที่คนรอคอยกันแล้วผมกับปืน MX9 หนึ่งในปืน meta ที่ทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานติด top hit meta กันมากๆเลยผม โดยสำหรับการปรับของ MX9 ก็คือโดน nerf มาผม โดยใน patch note เนี่ยเขาเขียนว่า nerf ตัวปืนในโหมดของ Battle Royale แต่พี่ลิงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในโหมดของ MP เนี่ยมันจะโดนด้วยหรือเปล่าผมโดยในการปรับ damage ของตัวปืนตามนี้เลยก็คือ damage ตัวปืนเนี่ยจาก 30 24 16 แล้วก็ 15เนี่ยให้เหลือเพียงแค่ 25 21 18 แล้วก็ 16 หน่วยเท่านั้นนะผม ต้องย้ำก่อนว่าที่เขาบอกใน patch note เนี่ยมันคือในโหมดของ BR นะ MP เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะโดนหรือเปล่านะต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะ และหนึ่งกระบอกครับผมที่โดนในโหมดของ BR ด้วยเหมือนกันก็คือปืน SKS ครับผมอย่างที่รู้ว่าใน patch นี้เนี่ยมันมีการเพิ่มในส่วนของ perk ใหม่ที่เราสามารถยิงอย่างต่อเนื่องได้เนี่ยตัว SKS เนี่ยก็เลยเป็นปืนที่โหดมากในโหมดของ BR ผมก็เลยโดน nerf ลงมาเล็กน้อย โดยสำหรับการ nerf SKS ในโหมด BR ก็คือปรับในส่วนของแรงดีดกระสุนนัดแรกของตัวปืนนะผมให้มีแรงดีดมากกว่าเดิม 50% และก็นัดที่2เนี่ยถัดมาจะเพิ่มอีกเป็นนัดละ 35% เป็นต้นไป ผมทำให้การยิงแบบต่อเนื่องของตัว SKS เนี่ยจะยิงยากขึ้นนะก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ดีมากใช่ไหมก็โดน nerf ซะเลยผมในโหมดของ BR นะ แล้วก็ชิ้นถัดมาผมอันนี้ค่อนข้างแปลกมากเลยผมก็คือการปรับปรุงในส่วนของ perk ของอาวุธปืนในโหมดของ MP ก็คือ perk ชิ้นนี้เลยผมเมื่อยิงโดนถูกขาของศัตรูจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงผมโดยในซีซั่นหน้าเนี่ย perk ตัวนี้จะได้รับในเรื่องของการ buff มาผมก็คือเมื่อใส่ perk ตัวนี้แล้วยิงโดนส่วนไหนต่างๆส่วนใดก็ได้ของศัตรูผมก็จะทำให้ติดสถานะที่โดนลดความเร็วลง เรียกได้ว่าดูน่าใช้งานขึ้นมากกว่าเดิมผมนึกสภาพ perk ตัวนี้เนี่ยใช้งานกับปืนตระกูล AR กับปืน sniper เนี่ยยิงศัตรูไม่ตายเนี่ยศัตรูติดเดินช้าปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถซ้ำศัตรูได้ง่ายขึ้นนะก็กลายเป็น perk ที่น่าสนใจมากขึ้นเลยใน patch หน้านะ ถัดมาในฝั่งของอุปกรณ์ที่เป็น score streak กันบ้างผมมาเริ่มกับชิ้นแรกเลยกับตัว SAM Turret อันนี้ก็จะได้รับในเรื่องของการ buff ความสามารถเข้ามา 2 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือเพิ่มความสามารถเมื่อทำลายอุปกรณ์ได้ผมจากตอนแรกจะได้แต้ม 198 แต้มต่อ 1 อุปกรณ์ก็จะเพิ่มเป็น 385 และลดแต้มในการเรียกอุปกรณ์ลงจาก 850 แต้มจะเหลือเพียงแค่ 660 แต้มเท่านั้นนะผมก็เรียกได้ว่าในเล่นปกติอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่ในการแข่งขันเนี่ยก็น่าจะเห็นใช้งานมากขึ้นนะ ชิ้นถัดมากับอุปกรณ์ Swarm ครับผมปรับปรุงการเพิ่มฝูงบินให้มากขึ้นกว่าเดิมผมจากตอนแรกเนี่ยมันจะมีเพียงแค่4ฝูงบินเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเป็นทั้งหมด6ฝูงบินขึ้นไป ชิ้นถัดมากับตัวนาปาเมื่อผมลดแต้มในการเรียกใช้งานอุปกรณ์ลงจาก 1,500 แต้มให้เหลือ 1,190 แต้มโห ลดลงมาประมาณเกือบๆ 35% ด้วยกันนะก็เรียกได้ว่าทำให้เราสามารถเรียกใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้น ชิ้นถัดมากับ Lightning Strike ก็ได้รับการ buff มาเช่นกันผมโดย buff ลดแต้มการเรียกใช้งานจาก 1,050 แต้มให้เหลือเพียงแค่ 850 แต้ม และก็เพิ่มระยะการทำระเบิดของตัวอาวุธเนี่ยจาก 10 เมตร เพิ่มระยะเป็น 15 เมตรด้วยกัน และก็คาบวันนี้ผมสำหรับการรีวิวการอัปเดต patch note ล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ 9 ที่เกี่ยวข้องกับการ buff แล้วก็ nerf ตัวปืนทั้งหมดที่จะมาในซีซั่นนี้ก็เรียกได้ว่ามีหลายกระบอกเลยที่เป็นปืน meta ต่างๆเนี่ยก็โดน nerf ลงมาสักทีผมปืนอื่นๆเนี่ยจะได้มีโอกาสในการโลดแล่นแล้วก็เป็น meta กับเขาบ้างสักทีนั่นเองนะและสำหรับเพื่อนๆผมรู้สึกยังไงกันบ้างสำหรับการ buff แล้วก็ nerf ในซีซั่นที่ 9 นี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันบอกกันได้นะที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ